คุณเคยมีความฝันกันบ้างไหม สำหรับผมสองคนแล้ว เรามีมากกว่าความฝัน แล้วเรา จะทำยังไง ให้ความฝันนั้น เป็นจริง มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่กำลังใจของเรา มันอยู่ที่คนรอบข้างของเรา ว่าจะเป็นแรงผลักดันให้เรา มากมายมหาศาลได้ขนาดไหน เราสองคนภูมิใจ ในตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ช่วยกันแก้ปัญหา